วันนี้ มันมาดูปอกกุ้งกันแบบทั้งตัวหมดเลยไม่เอาหัว หัวนี่ ดิดออกง่ายๆ แต่บางทีบางคนปอกกุ้งเนี่ยหางส่วนนี้จะไม่มี ซึ่งมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาเก็บให้หมดทั้งตัว วิธีปอกนิ้วโป้งเซาะเข้าไป เปิด เปิดไปแถบหนึ่ง จะปอกหมดนะ ปอกทีละครึ่ง แล้วก็ลอกออกมาอย่างนี้ ปึ๊ก ตอนนี้ก็จะเหลือหางนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราจะเก็บหางต่อ เก็บหางต่อ วิธีก็คือตับหัวกุ้งซะ แล้วใช้นิ้วชี้ จิกตรงนี้ ตรงเปลือก ตรงนี้มันจะมีเปลือกเหลืออยู่ จิกออกมาเบาๆ อย่าแรง ถ้ามันติดขยับมันนิดนึง โอเค เนี่ยก็จะได้กุ้งที่มีหางทั้งตัว ลอกคราบเต็มรูปแบบ ตรงนี้คือไฮไลท์ บางคนนี่ตัดอยู่แค่นี้ เขาเรียกว่ากุ้งกาก